ดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคมในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ตุ๊กบอกไว้ก่อนนะคลิปในวันนี้เออมันอาจจะสั้นๆนะคะ ไม่ได้ยาวเหมือนกับเดือนก่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะมีคลิปทำคลิปแบบ รวมปีหน้าเลยอะทั้งปีอะภาพรวมทั้งปีของปีหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปดูคลิปนั้นด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็รบกวนกดกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดแล้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ตุ๊กหยุดหยุดไปเหมือนกันนะคะ ก็ก็ลองดูแล้วกันเนาะโอเคมา ก่อนอื่นเลย ขอดูภาพรวมของชาวราศีมังกรหน่อยค่ะ มาดูกันหน่อยสิ ไพ่ใบแรกเป็นสองไม้เท้าเลยค่ะ คิดจะทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ชาวราศีมังกรไพ่เป็น The Devil ค่ะ สี่ไม้เท้า <laughs> เอ่อชาวราศีมังกรเองนะคะ ดูแล้วเหมือนช่วงเดือนธันวาคมมองหาแต่อะไรที่มันสร้างความสบายใจให้กับตัวเองทั้งนั้นเลย บางคนอาจจะหมายถึงการไปปาร์ตี้ การไปสนุก การไป อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หลายๆคนกำลังมองหา เอ่อ อะไรก็ตามที่มันเป็น มันไม่ใช่ safe zone อะแต่มันเป็นอะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่กับมันแล้วก็ happy กับมันอะเออบางทีอาจจะหมายถึงความมั่นคงอะนะคะในในชีวิตถ้าพูดง่ายๆมันก็คือความมั่นคงนั่นแหละ บางคนหมายถึงมองหางานที่ใช่ มองหางานที่ชอบ เดือนนี้จะเป็นอะไรที่ตุ๊กคิดว่าถ้าเกิดคุณบ้าที่จะทำอะไร คุณจะบ้าทำอะไรอย่างนั้นไปเลยอะ เออ อย่างเช่น บ้าหาสถานที่เที่ยวก็จะหาอยู่นะทั้งวัน เอ่อหมกมุ่นกับการต่อจิ๊กซอว์ก็ต่อทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเรื่องอะไรที่คุณแบบทำ บางคนนั่นหมายถึงการเพิ่ม skill ก็ได้นะ The Magician มันก็หมายถึงแบบการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม บางคนกำลังมองหาอะไรเพิ่มเติมขึ้นแอปไพ่มันขึ้น Obsession แล้วก็มี skill อีก แล้วก็เป็น Comfort อีก จริงๆ ตุ๊กคิดว่ามันมันน่าจะหมายถึงอะไรที่มันทำให้คุณแบบ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ การพัฒนาตนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่มันก็เป็น planning ด้วยเนาะ เป็นสองไม้เท้าด้วย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการพัฒนาตน อันนี้คือโฟกัสที่ตัวเองมากๆเลยนะ ชาวราศีมังกร อืม บางคนได้รับแรงกดดันจากครอบครัวหรือคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นแรงผลักให้เราจะต้องแบบ ไปในสิ่งที่มันดีกว่า บางคนก็อยู่ภายใต้การผลักดันที่เป็นแรงกดดัน แต่บางคนก็เป็นแรงผลักดันนะคะทำให้เราที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ดีขึ้น บางคนอาจจะเห็นลู่ทางใหม่ๆในการทำงานการหาเงินนะคะ ที่มันดีขึ้น คือไพ่คุณอะตุ๊กคิดว่า เอ่อ หลายๆคนนะ ถ้าเกิดมีหนี้มีสินเนี่ย เดือนธันวาคมจะเป็นเดือนที่ คุณเห็นลู่ทางในการที่จะปลดภาระหนี้สิน หรือเกณฑ์ของการหาอะไรมาเพิ่มมาเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดีขึ้น ส่วนใครที่ไม่มีหนี้สินน่ะ ก็จะหมายถึงแบบคน จะพูดเงินล้นก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันเราไม่ได้ลำบากเลยอะในเรื่องของการเงินอะเออเราค่อนข้างมีความสุขกับมันดี แต่ว่าชาวราศีมังกรเดือนธันวาคมค่อนข้างเป็นอะไรที่อยากอยู่คนเดียวมากกว่า นะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากทำอะไรคนเดียว อยากเรียนรู้คนเดียว มี passion กับการทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากเรียนรู้อยากอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเรื่องของการทำอะไรคนเดียวทั้งนั้นเลยค่ะ อืม โอเค บางคนหมายถึงการเดินทางคนเดียวด้วยนะ อืม เนี่ย การเดินทางคนเดียว การตัดสินใจไปเรียนต่อคนเดียว การบางคนน้องๆนะคะ บางคนอาจจะแบบกำลังมองหาที่เรียนใหม่ๆ ตุ๊กก็ไม่รู้นะ เขาปิดเทอมเปิดเทอมกันยังไง แต่บางคนอาจจะเลือกในการมองหาที่เรียนใหม่ๆเลยเลยก็ตาม แต่ก่อนธรรมดาเราอาจจะแบบอยากไปกับเพื่อนนู่นนั่น แต่ตอนนี้เราตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวเลยว่า เราอาจจะไปเอง ไพ่คุณเป็นไพ่ของคนที่เราอยากไปไหนด้วยตัวของเราเอง แบบไม่หวังพึ่งพาใคร ไม่หวังอะไรใดๆกับใครทั้งสิ้นนะคะ รู้สึกว่าสบายใจ อยู่กับตัวเอง มันสบายใจมากกว่า ทำอะไรคนเดียวสบายใจมากกว่า บางคนถ้าจะทำธุรกิจอะไรก็ไม่ขอพึ่งพาหุ้น หุ้นกับใครอะไรทั้งสิ้น อยากทำตัวคนเดียว บางคนธุรกิจมีปัญหา ใครจะถอนหุ้น ใครจะอะไร ไม่ได้สนใจ ฉันสามารถทำได้ด้วยตัวของฉันเองได้ ฉันจะไปต่อ ฉัน ไม่คิดอะไรเยอะแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็น จะเป็นในแนว ในแนวนี้ไปเลยมากกว่า เพราะฉะนั้นตุ๊กมองว่ามันค่อนข้างที่ ที่จะดีกับตัวคุณน่ะ ไพ่เป็นไพ่โฟกัสของตัวคุณเป็นหลักนะคะ เดือนนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ส่วนใหญ่ตุ๊กคิดว่ามันเกณฑ์ของการจัดระเบียบจัดการตัวเอง แล้วก็ หาความรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็ พัฒนาตนเอง อยู่กับตัวเอง เพิ่มศักยภาพไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ถามใจตัวเองว่าต้องการอะไร เอ่อ คิดแผนเพื่ออนาคตสำหรับตัวเอง อย่างเดียวนะคะ ชอบอะไร ทำอะไร อยากทำอะไร จะได้เห็นในเดือนธันวาคมเลยนะคะ ก็ประมาณชาวราศีมังกร คนโสด เรามาดูกัน ขอดูไพ่พลังงานหลักของคุณหน่อยนะคะ ไพ่ได้ Worthiness ค่ะ ใบที่ สามสิบห้า เป็นเรื่องของความคุ้มค่าเนาะ คุ้มค่ากับอะไรเนาะ คุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค The Chariot ตุ๊กว่าเป็นการคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ เพราะใครบางคนกำลังจะเดินทางมาหาคุณ หรือเดินทางมาเจอคุณ เป็นคนที่ดีๆด้วยนะ เป็นคนที่แบบเข้ามามอบความหวังดีให้นะคะ บางคนอาจจะเจอแบบสายเปย์แต่อาจจะไม่ได้เปย์มากขนาดนั้น แต่เป็นคนที่แบบ เขา standard ของความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะดี เป็นคนที่กำหนดมาแล้วว่าเขาจะต้องเข้ามาในช่วงเวลานี้แล้วเขาก็เป็นของคุณนะคะ แต่ไพ่ยังขึ้น Knight of Wands อยู่ค่ะ แล้วก็มีแปดถ้วย อาจจะเป็นคนไกล บางคนหมายถึงคนเก่าๆก็ได้นะ ที่กลับมานะคะ เพราะไพ่ยังขึ้น The Wheel of Fortune อาจจะเป็นคนที่ ไม่ใครไม่เราก็เขาอะเคยไม่ชอบกันมาก่อน หรือเคยเทกันมาก่อนอะเป็นเป็นลักษณะของ ตุ๊กคิดว่าไม่ไม่เชิงเป็นแฟนเก่า แต่เป็นคนคุยเก่า เป็นคนที่เรายัง ไม่ได้เคยมีความสัมพันธ์แบบ ที่มีสถานะต่อกันอะเรื่องอื่นไม่ว่ากันนะ แต่ว่าเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนหรือไม่คนคุยเก่าๆอะเป็นเรื่องของการวนกลับมาอย่างเงี้ยได้นะคะ มาพัฒนาใหม่หรือเขาเป็น ปรับปรุงตัวหรือเขาไปทำอะไรมาให้ดีขึ้นแล้ว แล้วเขาก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยนะเป็นไปได้ หกเหรียญ โอเค King of Swords ตุ๊กบอกก่อนว่าลักษณะของคนคนนี้ คนที่จะเข้ามาคนคนนี้ เออเขาเป็นคนที่แต่ก่อนเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดีขนาดนี้ ถ้าเขาเป็นคนเก่านะ หรือถ้าเขาเป็นคนใหม่ก็ตาม เอออาจจะไม่ได้เป็นคนที่จะทุ่มเทให้กับความรักได้มากขนาดนี้ หรือเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักด้วยซ้ำไป แต่เป็นคนสนใจหรือแคร์ความรู้สึกคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาเข้ามาตุ๊กคิดว่าเขาจะทำอะไรที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ออกแนวที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ มันอาจจะออกแนวของการเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรืออะไรแบบนี้ เอ่อ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาเคยทำอะไรกับคุณไม่ดี เอ่อ หรือเคยทำอะไรกับใครไม่ดีอ่ะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาแก้ไข คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ รักคนยาก แต่พยายามที่จะเปิดใจในความสัมพันธ์ ตุ๊กคิดว่าบางทีแล้วคุณอาจจะได้มาในสถานะของกัลยาณมิตรหรือเพื่อนใหม่ที่ดี บางคนเนี่ยเขาเข้ามาคุยกับคุณ แล้วตอนแรกคุณรู้สึกชอบเขามากๆเลย แต่พอไปตอนหลังๆแล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆคบคนนี้ไปเป็นเพื่อนดีกว่า ถ้าคิดในเชิงของความรักเราอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบเขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตุ๊กคิดว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับความรัก ซึ่งอาจจะเป็นเขา แต่ว่าคุณอาจจะยังรู้สึกเฉยๆกับคนคนนี้อยู่ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะดูแล้วต่อให้เขา เอ่อ บางทีอะบางอย่างอะในความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะยังไม่ได้ชอบเขามากพอในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม อืม ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าจะได้เจอค่ะ คนเดียวนะ ไม่ได้มีหลายคนนะ ไม่เป็นคนเก่าก็เป็นคนใหม่เลย แต่ว่าคนเก่าจะเป็นคนเก่าที่แค่เคยคุยกัน ไม่เคยผ่านการมีความสัมพันธ์ร่วมกันมานะคะ เออ Express your love ค่ะ อืม ไพ่ขึ้น word waiting for อีกแล้วนะคะเออบางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆจริงๆก็ได้นะ แล้วก็ pay attention to the red flag แต่ก็ต้องระวังเอาไว้ค่ะ จริงๆ ตุ๊กก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าการเข้ามาของเขาอะคือตุ๊กคิดว่าเขาชัดเจน เขาเข้ามาโอเคดี แต่ว่าตุ๊กไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเข้ามาแล้วเขาจะนึกถึงอนาคตขนาดนั้นไหม พอไพ่เขามันยังเป็นไพ่ของคนที่มันสามารถไปได้เรื่อยๆ แต่ว่า ก็แอบมีความแบบ คือ เอาเอางี้พูดสถานการณ์ง่ายๆนะคะ บางคนเขาอาจจะเพิ่งอกหักมาหรือเพิ่งแบบไปตื่นรู้อะไรมา แล้วตอนนี้เหมือนอยากได้อะไรนะตอนนี้อย่างเช่นได้ความสัมพันธ์ณตอนนี้แล้วพอพัฒนากับคุณไปแล้วมันไม่ work มันก็จะมีการแยกกันอีกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการเข้ามาของเขามันชัดเจนว่าเขาอยากเป็นแฟนอยากจีบนู่นนี่นั่น แต่ว่าตุ๊กไม่รู้ว่าระยะยาวหลังจากคุณตกลงปลงใจไปแล้วมันจะเป็นยังไง ตุ๊กถึงบอกว่าไพ่อะมันออกในทิศทางที่ว่า มีใครคนหนึ่งใส่ใจในความสัมพันธ์ ดูแล take care ให้คุณ แต่คุณยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจและยังรู้สึกไม่ได้ชอบอยู่นะคะ อืม Angel ให้ The Peace Peaceful Resolution นะคะ No need to worry ไม่ต้องกังวลแล้วก็ yes ค่ะ ถ้าเกิดใช่ก็คือใช่ เอาจริงถ้าคนนี้คือคนที่ใช่ก็คือใช่ ตุ๊กคิดว่าไม่ต้องไปกังวลใจอะไรมาก ก็คืออาจจะอยู่กับปัจจุบันเอาไว้ก่อน ไม่ต้องไปคาดหวังวาดฝันหรืออะไร แต่ว่า อย่างหนึ่งเลยอะถ้าเกิดคุณไม่คิดอะไรมาก ตุ๊กคิดว่าคุณจะได้รับอะไรที่มันเป็น standard ของความสัมพันธ์ที่ดีอะ เออ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปได้นะ แต่ว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณจะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบความสัมพันธ์นี้มากขนาดนั้น อาจจะไม่ได้ชอบเขาไม่ได้ไม่ชอบความสัมพันธ์ คุณจะชอบความสัมพันธ์นี้ แต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้น ด้วยเหตุอะไรใดๆก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จริง ๆ แล้วมันมีแนวโน้มของการไปต่อได้ มันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ ปล่อยวางมากขึ้น แล้วก็เปิดใจให้กับความรักครั้งนี้ค่ะต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ตุ๊กขอดูไพ่ True Love หน่อยสิ อ้าวกระเด็นออกมาซะงั้น The Divine Feminine ค่ะ ช่วงนี้ก็อ่อนหวานหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับใครหลาย ๆ คน บางทีแล้ว energy ของ Feminine Energy ของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะดึงดูดตัวคู่กรณีของคุณนะให้มาสนใจคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ โอเค The Empress ค่ะ ว่าด้วยเรื่อง Femininity มี The Empress ขึ้นมาอีก แล้วก็มี Two of Pentacles ตุ๊กคิดว่าคุณต้องพยายามปรับพลังงานของคุณแหละ หรือในที่นี้บางคนนะคะ หลาย ๆ คนคุณอาจจะมี Feminine Energy เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ มีความมั่นคงทางความรู้สึกมากขึ้นก็ได้ไพ่มี The Star อีก พูดด้วยเรื่องของเสน่ห์ค่ะ อะไรอะไรที่เคยหลุดออกจากเราไปก็จะกลับมา อันนี้เป็นพลังงานแบบ magnet เลยอะตุ๊กคิดว่าหมายถึงเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์มากขึ้นทำให้คุณดึงดูดใครกลับมาได้หลายๆคนเลยนะ หรือบางคนก็มาจากวาจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม โอเค ขอเปิดให้หมดก่อน แต่จากที่ดูดูแล้วนะ ตุ๊กคิดว่ามันมาจากความอ่อนหวาน จริตจัก้าน หรือบางคนถ้าเป็นผู้ชายอะหรือเพศใดก็ตามอะตุ๊กคิดว่ามันมีความอบอุ่น มีความแบบรู้สึกเหมือนคนนี้ feel like home เลยอะคุยด้วย คุยใครคุยกับคุณแล้วรู้สึกว่า เอ้ย คุณเป็นคนที่ดีจังเลย คุณอบอุ่นจังเลย คุณเข้าถึงง่ายจังเลย คุณไม่ถือตัวเลย คุณดูน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมี moment แบบเนี้ยเข้ามา เอาจริงยังไม่เห็นคู่กรณีคุณเลยนะเนี่ย เห็นนะตัวคุณเนี่ยพลังงาน โอเค ห้าเหรียญ สองไม้เท้า Queen of Swords เดี๋ยวโฮโลแฟนมาแล้ว มาแล้ว โอเค มา ในเดือนนี้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณจะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คือพลังงานชาวราศีมังกรเป็นอะไรที่คิดถึงตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วในช่วงเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้คุณจะเป็นอะไรที่คุณคิดถึงแต่กับตัวเอง ตุ๊กว่าการใส่ใจในตัวเองบางคนบางคนนะมันไม่ได้หมายถึงโฟกัสตัวเองแบบจ๋าๆแบบพยายามมากนะไม่ใช่ แต่หมายถึงบางคนอาจจะแบบ อุ๊ย เดือนนี้อยากเสริมหล่อจังเลย อุ๊ย เดือนนี้อยากทำหน้าจังเลย อุ๊ย เดือนนี้อยากแบบไอ้นี่จังเลย อะไรแบบเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะมีโมเมนต์ของความรู้สึกของการนึกถึงตัวเราเองก่อน แล้วคุณจะลืมลืมการนึกถึงคู่กรณีของคุณไปอ่ะ เดือนนี้บางทีนะคะ คุณอาจจะได้พูดคุยกับเขา แต่เป็นการพูดคุยอะไรที่แบบ มัน มันทำให้ให้เขารู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้นแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็เลยจะรู้สึกแบบ เอ๊ะ คุณยังไงกับเขานะ อะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคุณเนาะที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำไม ทำไมเหมือน เหมือนคุณแบบตกอยู่เป็นฝ่ายแบบ เอ่อ จะต้องรอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเดือนนี้ปุ๊บอะ กลายเป็นว่าเขารู้สึกกังวลใจที่ว่า เฮ้ย เออ หรือคุณจะไม่รอเขาแล้วนะ หรือคุณรู้สึกอะไรอย่างงี้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาเองก็จะเป็นฝ่ายรู้สึกว่า เขาแอบไปไหนไม่ได้อะ เขาแอบรู้สึกว่ายังไง ยังไงใดๆก็ตามอะ เวลาจะเขาจะทำอะไร หรือเขาจะ อะ ไปคุยกับคนใหม่หรือใดก็ตามอะ มันจะมีเรื่องของคุณผุดขึ้นมา หรือคนใหม่ๆพูดเรื่องนี้ขึ้นมา คุณจะรู้สึก เออ คุณเคยพูดแบบนี้นะ คือมันจะนึกถึงคุณขึ้นมาอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่เขามันจะยังคงเป็นไพ่ที่ยังไงก็ยังจะเก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์ นี้ ก็ คุณรักตัวเองใช่ไหมแต่เขาเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้แต่ว่าคุณอาจจะลดน้อยความรู้สึกที่มีกับเขาเพราะคุณมาใส่กับใจกับตัวเองมากขึ้นแต่ energy ความสุขของคุณน่ะมันจะแผ่ไปให้เขาและทำให้เขารับรู้ว่าถ้าเขาช้าหรือเขาทำอะไรไม่ดีเขาจะเสียคุณไปแน่นอนซึ่งตุ๊กมองว่าในอนาคตถ้าสมมุติว่า คุณจะต้องเสียเขาไปอ่ะคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอ่ะแต่กลับเป็นเขามากกว่าที่ไม่ได้ตุ๊กคิดว่าเขาจะพยายามนะคะพยายาม พยายามเก็บความสัมพันธ์นี้เอาไว้พยายามที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะอะไรได้ก็ตามบางคนในช่วงเดือนธันวาคมอาจจะมีที่แบบเหมือนเขาหายหายไปเนาะ หายหายไปอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เออโอเคไม่เป็นไรอยู่ดีๆเขากลับมาแล้วเขาก็จะแบบมาตัดพ้อเองว่าเออคุณหายไปไหนซึ่งคุณก็จะแบบ ใครหายกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งตุ๊กมองว่าตัวคุณทำมาดีแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อตุ๊กคิดว่าคุณมีความสุขกับตัวคุณเองแหละดีแล้วอะไรที่เขาให้มาแล้วคุณอยากจะให้เขากลับก็ให้ในแบบที่พอดีแบบที่คุณทำในปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น สำหรับเดือนนี้ถ้าใครกังวลว่าคนคุยจะหายนู่นนี่นั่นเอาตุ๊กบอกเลยว่าถ้าคุณโฟกัสที่ตัวคุณเองได้จริงๆหรือคุณแบบเหมือนลืม ลืมไปอ่ะลืมไปว่ามีเขาอยู่อ่ะ ลืมแบบจริงๆนะไม่ใช่แกล้งลืมนะเขาจะรีบกลับมาหาคุณอย่างรวดเร็วเลยอ่ะเออนะคะก็แปลกดีเหมือนกันนะคนเราต้องรอให้หายไปก่อนถึงจะเห็นค่ากันถึงจะคิดถึงกันเนาะ เออมา Let go control issue ค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ Financial and Career แล้วก็ Heart to Heart Conversation คือตุ๊กมองว่าบางทีแล้วนะคะเอ่อคุณอาจจะมาโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานก็ได้นะคะแต่ตุ๊กคิดว่ามาโฟกัสเรื่องตัวเองอะ เออพอไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะมันหมายถึง บางทีมันหมายถึงตรรกะของความคิดทัศนคติด้วยนะคะ แบบบนหลักของความเป็นจริงว่าเออบางทีคุณกับเขาคุณอาจจะอยู่ในจุดที่สูงกว่าเขาแล้วคุณมองลงมาแล้วคุณเห็นเขาคุณจะรู้สึกบางทีเราอาจจะไม่ได้เหมาะกันก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม โอเค Success ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จได้สิ่งที่คุณต้องการสมหวังดังปรารถนา แค่คุณเชื่อไม่โลเล ไม่ลังเลใจ Compromise ค่ะ มันจะเป็นอะไรที่มัน มันเขาเรียกว่าอะไร มันเท่าเทียม มัน มัน balance มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ คือตุ๊กคิดว่าบางทีแล้วคุณจะหา way ในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนคนนี้ได้ ด้วยใจของตัวคุณเองนะคะ ในเดือนธันวาคมก็ประมาณนี้เลยนะคะ ปล่อยให้เขาคิดมากไปนะคะ คุณไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณคิดแต่เรื่องช้อปปิ้งดีกว่า จะใช้เงินยังไงดีอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะมีความสุขกับคุณมากกว่าค่ะ ผู้ชาวราศีมังกร โอเค ไพ่ขึ้น soulmate ค่ะ ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลงตัวมากที่สุดสำหรับคุณและเขาก็ได้นะ Strength สองไม้เท้า โอเค แปดไม้เท้า คุณสองคนนะ เมื่อกี้ก็เหมือนคู่กัด คู่รัก คู่อะไร เอ่อ คู่ตูนางหงัน คือ คือเป็นได้ทุก ทุกอย่างอะ คือตุ๊กว่ามันยังมีความ อะไรดีอะ ตัวคุณสองคนมันยังมีความแบบ เอาจริงนะ soulmate หรือคู่ชีวิต คู่แท้หรืออะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักที่มันแบบ happy ตลอดช่วงเวลา เอาจริงเจ้าชายเจ้าหญิงอะ ในดิสนีย์อะ ตุ๊กคิดว่าเขาก็มีทะเลาะกันเหมือนกัน คือคุณดู คุณดูเบลล่าดิ กับเจ้าชายอสูรอะ ก่อนที่เขาจะได้กันเขายังทะเลาะกันเลย ถูกไหม เออ ยังตีกันเลย เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเขาก็อาจจะต้องมีตีกันบ้าง แต่เราไม่ได้เห็นฉากหลังอะไรเงี้ย คู่คุณอะมันจะออกแนวๆนั้นนะคะ มันจะออกแนวๆเหมือนแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีทั้ง ดีทั้งไม่ดีอยู่ในจุดเดียวกัน แต่พอในเดือน พอถึงในเดือนธันวาคมอะค่ะ เออ มันเหมือนมันจะมีความคิดของเราที่รู้สึกว่า เออ คนคนนี้แหละ มันคง คงไม่ไปไหนแล้ว จริงๆความสัมพันธ์อะ ถ้าเกิด เออ เขาพูดว่าอะไรนะ คำว่าคนที่ใช่มันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริง แต่ คุณหยุดที่ใคร คุณเลือกที่จะหยุดหรือยัง มันอาจจะเป็นเรื่องจริง คือบางคนเนี่ย อาจจะบอกยังไม่เจอคนที่ใช่ ยังไม่เจอคนที่ใช่ แต่คนที่เข้ามาดีๆมากมายในชีวิตอะ คุณไม่ได้คิดจะหยุดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณเลยไม่รู้ว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ นั่นคือการเสียโอกาส แต่ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะ สำหรับคุณและแฟนของคุณน่ะ ตุ๊กคิดว่ามันเหมือนต่างคนต่างรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเจอคนที่ดีหรือเปล่า แต่ฉันเลือกที่จะหยุดแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว แล้วมันค่อนข้างที่จะชัดเจน คือถ้าดูคนโสดกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ energy จะอยู่กับตัวเองซะเยอะ แต่พอมา energy ของคุณคนมีคู่ปุ๊บอะ ถามว่า เอ่อ โฟกัสที่ตัวเองไหม ก็โฟกัสที่ตัวเอง แต่ตุ๊กคิดว่าเป็นการโฟกัสในแบบที่ พอดิบพอดี แล้วก็โฟกัสที่น้ำจิตน้ำใจของคู่ด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นไพ่ที่อะไรที่ไม่เคยทำ เดือนนี้ก็จะมีปรากฏขึ้น อย่างเช่นไม่เคยบอกรัก เดือนนี้ก็จะมีการบอกรักเกิดขึ้น เดือนนี้ไม่เคยทำเซอร์ไพรส์ ก็จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น อะไรเงี้ย ไม่เคยไปดินเนอร์แพงๆกันก็จะเกิดขึ้น แล้วก็สำหรับบางคนเองนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการ เซอร์ไพรส์ในบางเรื่อง เช่น การจับได้อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจก็อาจจะมีนะคะ ก็อย่างที่ตุ๊กบอกแหละว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่มันไม่ใช่แบบความรักคนเรา มันไม่ใช่จะ happy ราบรื่นตลอดก็จะให้คุณตลอด แต่มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกเสียใจ แต่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการนอกใจก็ได้นะคะ เออ เอาเรามองภาพดีๆไว้ก่อน จะไม่ได้หมายถึงการนอก นอก นอกใจ แต่บางทีอาจจะ บางทีอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของในอดีต ขุดคุยเรื่องราวในอดีตอะไรเงี้ย ยิ่งคนที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการนอกใจมาก่อน อาจจะยิ่งขุดคุยในเดือนนี้ ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาได้อะไรเงี้ยนะคะ หรือบังเอิญอยู่ดีๆไป ปาร์ตี้แล้วเจอแฟนเก่าของแฟนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจได้ แต่ว่าใดๆเลยเนี่ยมันไม่ได้มีในเรื่องของการที่เราจะเลิกลา แต่ตุ๊กบอกเลยว่าเดือนนี้ มันไม่เชิงคุยกันเยอะ ตุ๊กคิดว่า พอคุยอะไรกันมันจะ มีน้ำโห ต่อให้คุยกันเยอะก็จะมีน้ำโหเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังความรู้สึกของตัวเองเยอะๆ ให้มาก แล้วก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเสียเวลากับอะไรใดๆก็ตาม ก็ลองคำนวณดูนะคะ ว่าเอ๊ะตัวเองเสียเวลากับความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่าแบบไปพูดแต่อะไรแบบโอ้ยอยู่กับเธอแล้วเสียเวลาอยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ย อย่าไปด้อยค่ากันละกันนะจะดีที่สุดอันนี้บอกไว้เลย เพราะไพ่อะมันมีเกณฑ์ของชาวราศีมังกรเอง ซึ่งคุณเองอาจจะเขาเรียกว่าอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงรักตัวเอง ช่วงนี้ชอบอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอาจจะพูดเหมือนมันว่า มีเธอก็เหมือนไม่มี ฉันอยู่คนเดียวดีกว่า เลิกเลิกกันไปเถอะ อย่าไปท้าเลิกท้าอะไรแล้วกัน เพราะว่า มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะจบเพราะยังรักนะคะ ก็ให้ระวังตรงนี้เอาไว้นะ ไพ่ Romance Angel ให้ฮันนีมูนค่ะเนี่ยอย่างที่ตุ๊กบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่เคยฮันนีมูนก็อาจจะได้ไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะได้เคลียร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน แต่มันจะมีความต่างในเรื่องของทัศนคติหรืออะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดหรือการตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะ บางอย่างแล้วบางที เขาอาจจะเป็นฝ่ายถูกก็ได้เราอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้ อย่าเอาแต่แบบ อารมณ์มางัดซึ่งกันและกันนะเอาเหตุและผลจริงๆ แล้วบางอย่างอะไรยอมได้บ้างก็อาจจะต้องยอม อะไรแข็งได้ก็ต้องแข็งนะคะ โอเคไพ่ Angel ให้ Ask for help from other ค่ะ ลองหาคำปรึกษาจากคนอื่นๆ หรือผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคารพนับถือก็ได้ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยน ตัวเราเองใหม่ หรือเปลี่ยนการใช้ชีวิตความสัมพันธ์ของเราเองใหม่ เอ่อ แล้วก็ Repeat Full Resolution ค่ะ บางทีตุ๊กคิดว่าบางทีนะ คนเราอาจจะต้องปล่อยวางในเรื่องบางเรื่องด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะแฟนคุณชอบทำอย่างเงี้ยทำจนเป็นนิสัยเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องดูว่าการที่เขาทำแบบนั้น เขารู้สึกสบายใจหรือเขาอะไร คือบางเรื่องมันเป็นเรื่องแย่ขนาดนั้นไหม มันเป็นเรื่องควรปรับไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเอาเหตุผลที่ว่าเราไม่ชอบการกระทำตรงนี้อย่างเดียว แต่ต้องดูว่าเฮ้ยที่เขาทำไป เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วย คือตุ๊กจะบอกว่าจริงๆอ่ะก็แอบน่ากลัวเพราะว่าชาวราศีมังกรเองอ่ะพอเรายึดมั่นในตัวเราในเดือนนี้มากๆ มันก็กลายเป็นว่าเรามีความรู้สึกเรามั่นใจ พอเรามั่นใจมากๆอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่มีเขาก็ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ มันอาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้ คุณอาจจะมารู้สึกคิดผิดแล้วเสียใจที่หลังก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้เนาะประมาณนี้ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในความรักค่ะ